สวัสดีครับบ่าวโย ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโยนะครับ มื้อนี้บ่าวโยแต่งตัวเนียบเนียนเนาะครับเนาะ ใส่สูทผูกเนคไทเนาะครับ แต่งหน้าแต่งตาเนาะครับ มื้อนี้บ่าวโยก็เพิ่งเคยแต่งหน้าเนาะครับ เพิ่งเคยใส่สูทเนาะครับเนาะ พอดีอยู่โรงแรมครับ อยู่ภูเรือเนาะครับ มื้อนี้มาตั้งแต่เมื่อวาน มานอนอยู่ภูเรือครับ นอนอยู่โรงแรม โรงแรมพันวาเนาะครับ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างๆ กันกับไปวัดสมเด็จ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองเนาะครับเนาะ พอดีบ่าวโยสิมาถ่ายรูปเนาะครับ ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกับแม่บ้านผมเนาะครับเนาะ บ่าวโยก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว แม่บ้านก็แต่งหน้าอีกห้องหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่าวโยก็เลยมาถ่ายรูปให้ มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บ่เคยแต่งหน้าจักเทื่อเนาะครับ เบิ่ง บ่เคยแต่งตัว บ่เคยแต่งหน้าหลายปานนี้จักเทื่อ อยู่บ้านมีแต่ทาครีม ทาแป้งก็แล้วเนาะครับ มื้อนี้มาแต่งหน้า สิมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ดี ครั้งแรกนะครับ บ่เคยถ่ายรูปพรีเวดดิ้งจักเทื่อ จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเนาะครับ นี่ครับ ชุดบ่าวโยก็เป็นสูทเนาะครับ สูทใส่เนคไท ของเพิ่นก็จะเป็นชุดไทยนะครับ ชุดของบ่าวโยก็จะประมาณ เดี๋ยวบ่าวโยสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะครับ สิประมาณนี้เนาะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะครับ ชุดของบ่าวโยก็ดี ใส่สูท ก็จะมีมื้อนี้สิถ่ายอยู่ประมาณสี่ชุดเนาะครับเนาะ ชุดไทย ชุดอีสานพื้นเมือง แล้วก็ชุดนาคี แล้วก็ชุดราตรีเนาะครับ นะครับ มามื้อนี้มาครบแก๊งเบิดเนาะครับ ท็อป มากับบักท็อปเนี่ย หลานสามคนมาเบิดเนาะครับ สามคน นะครับ บ่าวโยก็ใส่ประมาณนี้เนาะครับ เป็นไดเนาะ จักเป็นจั่งใดครับ บ่เคยแต่งหน้า บ่เคยใส่สูทอันนี้จักเทื่อเนาะครับ เป็นครั้งแรกเนาะครับ พอโอเคอยู่บ่ครับ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้แม่บ้านเนาะ เพิ่นแต่งหน้าแล้วแล้วบ่
แล้ว
แล้วแล้วติท็อป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่บ้านเนาะครับเนาะ
หมออีแล้วเต็มร้อยแล้ว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่บ้านผมเนาะครับ นี่แหละครับ วัดที่เฮาสิไปถ่ายก็ดีนะ <laughs>
เนี่ยเจ๊เจ๊เขาไป
นะครับ
คือมาเป็นหมู่กันไง คือเป็นหมู่กันเลย
ชุดเพิ่นก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่แหละ จะเป็นชุดไทยเนาะครับ ไทยหยังก่อ ไทยศิวิไลซ์ แต่งหน้าเลยดีกว่า แล้วนะครับ วัดที่เฮาสิไปถ่ายก็ดี อยู่ข้างบน
มาใส่เจ๊มาใส่
อยู่ข้างบนนี่แหละครับ
สร้างภาพอยู่ ปตท. แล้วโหฮอด ปตท. ซอกที่ดูมันขึ้นหรอ
ช่างภาพ ปตท. แล้ว
ปตท. ทั้งที่เขาแวะตอนนั้น
ข้างในป่ามันสีแดงไหม หรือว่าสีนี้
แปะ
อายอายเด้อ จับให้อายเด้อ
ถ่ายไปเลย
นี่แหละ เดี๋ยวเอามือบังเด้อ
มืด
ฮะ
มืด
มืดดิ
ต้องหันหน้า
มันหย่อนแสงดิ
แม่น มันต้องหันหน้ามาทางนี้
นี่นะครับเนาะ ชุดก็สิประมาณนี้นะครับ จะมีอยู่สี่ชุดเนาะครับ สี่ชุด ก็ชุดไทย ชุดอีสานพื้นเมืองเนาะครับ ชุดอีสาน ชุดนาคี แล้วก็ปิดท้ายด้วยชุดไอ้หยังเกาะ ชุดราตรีเนาะครับเนาะ ได้ขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงยอดไอ้อุทยานเนาะครับ ชุดราตรีนะครับ เป็นชุดสุดท้าย บ่เคยถ่ายจักเทื่อ <laughs> เพิ่นครับ กำลังใส่เครื่องประดับเนาะ เพราะว่าของวายุแต่งเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยว
ได้ ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งในช่วงขึ้นไปถ่ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอช่างภาพครับ ช่างภาพกำลังสิมาฮอดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับ ได้บ่ แล้วละชุดหนึ่งครับ อันนี้ชุดที่สอง ชุดแรกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ชุดแรกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าเดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งอยู่ ชุดแรกเนาะครับเนาะ ที่ถ่ายแล้ว แต่อันนี้ชุดที่สองนะครับ ชุดแรกมาฮอดลืมถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพให้เนาะครับเนาะ เป็นรูปภาพแทนเนาะครับ อันนี้เป็นชุดที่สอง ถ่ายเดี่ยว ถ่ายคู่เรียบร้อยแล้ว <laughs> อย่าเบส อย่ายิ้มไม่ซื่อ
เจ้าสาวอย่าเบ๊ปาก
ครับ บรรยากาศอยู่ในวัด
อย่าให้ติดคน อย่าให้ติดคน
เป็นวัดไม้สักนะครับ แกะสลัก งามงามสุดยอดเลยครับ อันนี้คือข้างหลังนะครับนี่ อันนี้คือมาถ่ายอยู่ข้างหลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งข้างหน้าเนาะครับ
ข้างในหันก็ถ่ายได้อยู่ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเขาถ่าย
เฮาเข้าไปถ่ายอันนี้ได้อยู่แต่ว่าถ่ายอันนี้เฮาเข้าไปบ่ได้ นะครับ ถ่ายเทื่อแรกถ่ายพรีเวดดิ้งเทื่อแรกนะครับ <laughs> โอ้บ่เคยถ่ายเองจักเทื่อมีแต่ไอ้พาไอ้เจ้าสาวไปถ่ายเนาะพาผู้อื่นไปถ่าย
เป็นได้สุดจัดผมเป็นช่างไฟ
<laughs> ตอบเป็นช่างไฟบ่ตอบ
แม่น
อ่ะเอาไปอ้ายเนี่ย
ผูกก่อนไฟ โอ้ผูกก่อนช่างภาพ
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งชุดที่สอง ชุดที่สอง สวยบ่ ชุดที่สองนะครับเนาะเนาะ ชุดที่สองก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชุดที่สามบาดนี้ชุดที่สามนี่เป็นชุดนาคีบาด
นาคีไปถ่ายใส่
ถ่ายอยู่น้ำตกแล้ว
เป็นของน้ำตกอยู่ไสมีนี่
มี
น้ำตกอยู่ไสมี
เพราะว่าเขาไปเบิ่งอยู่ในอันนั้นเห็นหลายอยู่
แต่ว่าอยู่ภูเรือนี่มันต้องมีเหรอเพราะว่า
มีเห็นหลายอยู่ เพราะว่าเห็นในแบบน้ำตกอ่ะเห็นหลายอยู่ โอ้เป็นหลักฐานกันเนาะโอเคครับ
เราชอบที่เผลอ
โย้ยถ้าเบิ่งอีก
เอาอัน
มาครับมาบาดนี้ อันนี้ชุดที่สี่ครับบาดนี้ชุดนาคี ชุดพญานาค ชุดพญานาคเนาะครับเนาะตัวนี้จะเป็นชุดพญานาค ชุดนะไอชุดพญานาคอะไรกันของแม่บ้านก็จะเป็นชุดนาคีเนาะครับเนาะ
แซงบ่ได้ว่า
อยู่น้ำตกปลายังเกาะปลาบ่า
น้ำตกป่า น้ำตกปลาบา
น้ำตก
บออาบาไม่เอกบา น้ำตกปลาบา
อยู่น้ำตกปลาบาอยู่ภูเรือนะครับเนาะตัวอันนั้นก็กำลังแต่งตัวนะ
เจไปเรียนมาขอบอก
อันนั้นก็จะเป็นนาคีเนาะครับเนาะ
เรียนใส่
บอกว่าผมปั่น
ไปเรียนใส่
อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนาคสามเศียร เดี๋ยวถามเบิ่งตอนถ่ายนำกันเนาะครับเนาะอีกเทื่อหนึง
เป็นเด็กขอนแก่นนะ
นะครับไปเดี๋ยวถามเบิ่งตอนถ่ายนำกันครับ ไปครับไปเบิ่งตอนถ่ายรูปนำกันครับ สิเป็นอะไรชุดนาคีนี่ก็ดี ครับ อันนี้จะเป็นชุดนาคีนะครับ อยู่หม่องน้ำตก อยู่หม่องโขดหินพอดีเนาะครับ
คนนะไม่ใช่ใช้โดรน
โอ้ นะครับ นะครับเนาะ น้ำตก
ไปยังไง
เออ ไอ้โยมันงับคือกันบ่ ทำไร อยู่แขน
เนี่ย ของใส่กันตัวใด
อยู่แขนไอ้โยมันของใส่กันบ่ ตัวไหน
เนี่ย ได้
ตามจริง
บ่ได้ บ่ได้
มาถ่ายครับ เองมาถ่ายกัน
ครับผม แล้วแล้วครับ บาดนี้ เดี๋ยวถามไปเบิ่งชุดสุดท้าย ชุดราตรีเนาะครับเนาะ ชุดที่ 5 เฮา อยู่อุทยานภูเรือนะครับ เดี๋ยวถามไปเบิ่งชุดราตรีชุดสุดท้ายเนาะครับ เดี๋ยวถามไปพ้อกันอยู่อุทยานภูเรือครับ บาดนี้ ไปครับ
เป็กนี่ก็ไม่รู้
เอามันก็ได้ฟิลดีตัว เป็นเวลาไม่ร้อนด้วย
ใช่ เย็น โอ้ย หนาวเลยแหละ
บรรยากาศ
มันสเปรย์ น่าอยู่กับเขา
ดี
สวัสดีพี่น้อง
ดังไฟพร้อมเด้อ เฮ็ดหมอกเทียม เฮ็ดเหมือนมันควันอ่ะ
เฮ็ดเหมือนควัน
เอาอะไรมาดังก่อน
ดี
เอาอะไรมาดังไฟก่อนนะจ๊ะ
เพิ่นไปเอากับไฟมานำบ่ บอกว่าเพิ่นเอา
29 องศา
อ๋อ ฝนตกเช้าครับ 17 องศา
ยอดภู
16 16 องศาแล้ว เมื่อกี้ 17
หนาวเลย ลืม
โคตรหนาวเลยมั้
หนาว เป็นยังไงดี
หนาว หนาว แต่ใส่เกราะอก หนาว หนาว หนาว
16 องศาจ้ะ อ๋อ
หนาวมากเลยค่ะ แต่ใส่เกราะอก
เอาอีโทรไปได้พุ่นน่ะ ย่างพุ่นเลย
ยายจะรอครับ เอาเบอร์เราไว้แล้วปะล่ะ
ฝนกำลังมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวถาเบิ่งอีกทีครับ
เบิ่งเราหางยางไอ้เธอ
ชุดสุดท้ายแล้วครับ ชุดราตรี อยู่เทิงยอดภูเรือ อยู่จุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ พระอาทิตย์ภูเรือ อยู่ยอดภูเรือเลย ยอดอุทยานภูเรือ ฝนตกเช้าใหม่ๆ
เออ พี่สวยแล้วนี่ นี่ล่ะ
อย่างอีก เอามันคือมืดละบาดนี้
เออ พี่ทางพี่
นะครับ
ไม่จริงก็เซ็งซะนะ
พอจีนเสียสีต้าให้เขามาเมื่อกี้ เสียกูบ่
บรรยากาศ อยู่ในป่าสนเนาะครับเนาะ
อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น
16 องศา อัน ฝนตกเช้าใหม่ๆบรรยากาศ16องศาว่าซั่น
ได้ไหม
หนึ่งสองปล่อยดู ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอุ้ยตัดต้นไม้กันนะ แป๊บหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามปล่อยดิ
อู้ กองแบบดีสิจังเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ พี่หันไปพุ่นแบบเอียงๆเอาหลังเอียงเออแบบเชิดๆเลือดๆเออหนึ่งสอง
มันหูเบี้ยวเถะ
มันหุบเร็วเดียวว่าซั่น ว้ายบ่อยากมันหุบเร็ว <laughs> ไปที่
เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งสอ
มาเบิ้งมือตะกล้องเด้อ
ง
อู้ลอยภาพได้ปะเนี่ย
นี่แหละครับ
ได้อยู่
บรรยากาศถ่ายพี่ ครั้งแรก
ทีวี สุดจ้า
ทีมงานถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งว่าซั่น ฝนก็ตก สุดสุดท้ายก็ดีโอ้ ถ่ายสุดสุดท้ายฝนก็ตกนะครับ ฝนตกเช้าใหม่ๆนี่ อากาศกำลังอันนี้
ส่องไฟส่องไฟพี่เนี่ยครับ
เอาเข้าหนึ่งแบบอีกเลย
พี่จอกหว่างเลย
โดนด่าแล้วนี่
ดีจะถามผมกระเทยแบบจี
ยิ้มเห็นแค่เลยเจ๊
กระเทยอยู่โรงเรียนน่ะจนย่านผมเนี่ยผมจับพ่อมูผมมาแบบว่าหลอกไว้แล้วหยิกไข่หำจนไห้เนาะ
อุ้ย รุนแรงเวอร์
ครับเอาขึ้นตัวเนาะ
แรงใจอ่ะ
มองหน้ากันหน่อยครับ
เอ้าคือปไต่ไฟพี่
บ่บอกเนาะ
มาไต่ไฟเลยเดียว
ต้องบอกว่าจะเอาภูเรือให้ดู
เดี๋ยวจะให้ดู อยู่ยอดภูเรือ นี่ใครก็ไม่รู้สองคน
นี่นี่นี่เอามานี่ผมสิ
แม่17 องศาถ่ายอุณหภูมิให้เราเบิ่ง
เดี๋ยวส่ง รูปต่างๆไปให้ดู
โอเคครับผม